สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำ เยลลี่ลูกตาลอ่อนค่ะ นะคะ เยลลี่ลูกตาลอ่อนนะคะ จะอร่อยมากในอากาศร้อนๆนะคะ แช่เย็นๆทานอร่อยมากกับเพื่อน นะคะ วัตถุดิบหลักก็มีแค่ลูกตาลนะคะ คือลอนตาลหรือเม็ดตาลอ่อนนะคะ แล้วก็ผงเจลาติน นะคะ ใช้ผงเจลาตินแล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเองค่ะ นะคะสำหรับอัตราส่วนนั้นเดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปให้เพื่อนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ล้าง นะคะ แล้วก็หลังจากล้างแล้วเราปอกเรียบร้อยเราจะไม่ล้างน้ำอีกนะคะ เราจะหั่นใช้เลยค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าเพื่อนมาดูกันนะคะ ลูกตาลก็ปอกเหมือนทั่วไปอ่ะเพื่อนนะคะ ที่ปอกทานธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ นะคะ อันนี้เราไม่ได้แช่เย็นนะคะ เราไม่ได้แช่แข็ง เราจะรีบทำนะคะ แล้วก็ค่อยเลาะเอาเลยค่ะ นะคะ แต่จะให้ง่ายก็ต้องไปแช่แข็งนะคะเราเลยนะคะ เราไม่หั่นไป นะคะ ปอกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยหั่น นะคะ แบบนี้นะเพื่อน เดี๋ยวมาดูตอนหั่นอีกครั้งค่ะ เราปอกได้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นกันต่อเลยนะคะเพื่อน นะคะ เราจะหั่นเป็น ลูกเต๋า นะคะ ที่เราจะทำ เยลลี่ลูกตาล นะคะ มาดูกันค่ะเพื่อน เรามาทำ เยลลี่ ต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราได้หั่น เต๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตวงน้ำ นะคะ น้ำนี้นะเพื่อนนะ เราจะใช้แก้วใบนี้นะคะ แก้วใบนี้ประมาณ200มิลลิลิตรนะคะ เราใช้ตวงแก้วเลยค่ะ นะคะ ตวงเต็มๆเลย นะคะ น้ำตาลนะคะ เรา ในที่นี้น้ำตาล100กรัม นะคะ แล้วก็ผงเจลาติน30กรัมนะคะ เราจะใส่ไปก่อนเลยค่ะ พอใส่แบบนี้แล้วเพื่อนคนให้ละลายนะคะ เราคนให้เจลาตินน้ำตาลทุกอย่างละลายไปก่อน นะคะ แล้วค่อยไปตั้งไฟ เพื่อไม่ให้เขาจับก้อนสะดวกในการทำเพื่อน นะคะ จะเห็นว่า เขาจะละลายง่าย หรือบางครั้งเพื่อจะเห็นว่า เราจะพา น้ำร้อนตั้งนะคะแล้วก็ไป ค่อยๆโรยนะคะ อันนี้เราไม่เลยค่ะเราบูมไปเลยทีเดียวก็ได้ นะคะ จากการลองหลายๆอย่างแล้วเนี่ยแบบนี้สะดวกสุด หลังจากเรา คนเรียบร้อยละลายรีบแล้วนะคะเพื่อนนะ เราจะมาตั้งไฟ นะคะตั้งไฟแล้วไม่ตั้งนานนะคะเอาแค่เขาเดือดขึ้นมานะคะพอเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนดูนะคะ เจลาตินบานดีแล้วค่ะ นะคะเขาจะบานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอน้ำนะคะ เริ่มเดือด นะคะเพราะว่าเราผสมน้ำตาลผสมเจลาตินอะไรเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะเพื่อนสะดวกนะคะ ไม่ต้องระวังในเรื่องของการที่จะไหม้ก้นเลยค่ะ แต่ถ้าเรามาโรยเนี่ยนะคะจะต้องระวังเรื่องไหม้ก้น ถ้าเขาเริ่มเดือด นะคะแบบนี้แล้วนะเพื่อนนะ เพื่อนก็เอา ลูกตาลนะคะที่เราทำมาเนี่ยใส่เลยค่ะ นะคะใส่เลย เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาเดือดเขาจะฟูนะคะจะล้นหม้อ นะคะ แล้วพอเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะเพื่อนนะ นะคะ พอเดือดทั่วดีแล้วแบบนี้นะเพื่อน นะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ใช้ได้นะคะ พอปิดไฟแล้วเนี่ยเราจะต้องปล่อยไว้ประมาณสัก5 หรือ 10 นาทีนะคะ ให้ความร้อนนี่คลายตัวลงค่ะ เราจึงจะไปใส่ภาชนะนะคะเพราะว่าภาชนะนั้นเป็นพลาสติก ถ้าเราใส่ร้อนๆเนี่ย นะคะอาจจะไปละลาย ได้ นะคะเดี๋ยวเราปล่อยไว้สักครู่นะคะ พอความร้อนคลายลงนะคะเพื่อนเราก็จะมาตักใส่ นะคะ ถ้วยกันเลยค่ะ วิธีการตักนะเพื่อนนะเฉลี่ยนะคะ ลูกตาลก่อนนะคะเขือลูกตาลลงไปก่อน เดี๋ยวถ้วยมีมากมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นสนิทก็เอาเข้าตู้เย็นนะเพื่อนนะ เยลลี่ลูกตาลของเรานะเพื่อนนะ พร้อมทานแล้วค่ะนะคะ เย็นแล้วค่ะเพื่อน นะคะ น่าทานมากค่ะเพื่อน นะคะ จะเห็นว่า เยลลี่นี้นะคะ เป็นอาหารที่เด็กๆชอบทานนะคะ เพื่อนๆลองทำไว้ให้ลูกให้หลานทานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม นะคะ ลูกหลานจะได้มีขนม ทานนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เมนูอาหารใหม่ๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ